สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่โพนี่ก็จะมาแนะนำหน้ากากอนามัยนะคะ ดีๆนะคะ ให้กับทุกคนรู้จักกันนะเนาะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้คือบ้านเมืองเราก็แบบประสบปัญหาฝุ่นละอองเนาะทั้งโควิดด้วยโอ้โหแบบ นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาแบบเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพเรามากๆเลย ซึ่งหลายๆคนนะคะก็แบบ อือหือต้องแบบใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าไม่ใส่ก็อาจจะโดนปรับอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วทีเนี้ยคือ หลายๆคนน่ะก็แบบให้ความใส่ใจหน้ากากอนามัยแบบไหนนะคะ ที่แบบจะแบบสามารถปกป้องอ่าฮะ ได้นะคะ พี่โพนี่ก็อยากจะแนะนำเป็นหน้ากากอนามัยตัวนี้เลย หน้ากากอนามัยแบรนด์ Airqueen นะคะ ที่เรานำเข้าจากประเทศเกาหลีนะอ่ามาดูนิดนึงว่ารุ่นนี้เขาสา สามารถ พิเศษมีความสามารถพิเศษยังไงบ้างเอ่ย อ่ะสังเกตดูนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน อือหือทำจากเทคโนโลยีนาโนไฟเบอร์เนาะ คือรุ่นนี้ เขาบอกได้เลย คือเขาจะ โควิด แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่สามารถผ่านเข้าได้นะคะ กรวยกรองนี่คือก็คือหายใจแบบสะดวกมาก หายใจ สบาย อือฮึ แล้วก็ตัวนี้คือเขาสามารถจะซักได้ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า ครั้งด้วยแบบแอลกอฮอล์เรานี่แหละค่ะ อือฮึ ใช้ได้ประมาณ หนึ่ง ประมาณหนึ่งเดือนได้นะคะ ต่อบรร ต่อบรรจุต่อชิ้นเนาะ ตัวนี้ ซองละหนึ่งชิ้นนะคะ อืม ถ้าใครแบบใส่แล้วก็แบบลีฟอะ ไม่ ไม่ ไม่เลอะเลยนะคะ ใส่ดีมากนะคะ ตัวนี้ เบาบางสบายนะคะ ดีไซน์ สาม ดี นะคะ ซึ่งใช้แล้วบอกว่าดีมากๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่เป็นจะเป็น เค เอฟ นะคะ ตัวเต่าตัวนี้จะใช้ซ้ำได้นะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ทำจากเทคโนโลยี นาโนไฟเบอร์เหมือนกันนะคะ คือสองชิ้นจะบรรจุอยู่สองชิ้นนะคะ ในซองนี้ อยู่ที่ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อซองเนาะ ตัวสีม่วงของเราจะอยู่ที่ ประมาณ เก้าสิบบาทนะคะ นะ สั่งซื้อกับพี่โพนี่ก็จะมีส่วนลดด้วยนะคะ ปกป้อง โห ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะบอกให้ <laughs> อ่ะ นิดนึง นะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงเนาะ เนี่ย ตัวเนี้ย คืออันนี้เป็นจากด้านหลังนะคะ เขาจะสามารถพับเก็บได้ใส่ แล้วก็นี่เป็นด้านหน้าเนาะ ด้านหน้า แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็เราก็พับเก็บ ถ้าเราใช้เราก็แกะออกมาได้เลยเนี่ยค่ะ สามารถแกะแล้วก็ใส่เนี่ยจะรูปทรงลักษณะมีอยู่สามส่วน หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ ซึ่งขอบอกว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ใส่แล้วก็ไม่อึดอัดนะคะนะคะ บางคนน่ะอาจจะแบบใส่ทิชชู่แบบเนาะ ใส่แมสแล้วก็ใส่ทิชชู่แบบโปะเข้าไปด้วยอ่ะ เออ ซึ่งพี่โพนี่มองว่ามันมีฝุ่นนะในทิชชู่ก็อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็หายใจอาจจะลำบาก แต่ตัวเนี้ยกรวยกรองทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะ อืม ผ่านการทดสอบแล้วนะ เอฟ ดี เอ อเมริกาอย่างเงี้ยก็ approve แล้วนะคะ อืม ปลอดภัยนะคะ ใช้ได้ โอเค นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาดูวิดีโอวันนี้จ้ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ